ค่ะสวัสดีปีใหม่นะคะแฟนบอลท่าเรือทุกท่านนะคะขณะนี้เราอยู่ที่สิงคโปร์นะคะเป็นวันที่1มกราคม2565นะคะขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ เฮ้ยเฮ้ยท่าเรือเว้ยแป้งรักท่าเรือมากโอเค go to Elias and go.
สวัสดีครับทุกคนนะครับ สวัสดีปีใหม่นะครับ Wish you a happy new year and with good health and happiness.
ครับสวัสดีปีใหม่ครับ
วันนี้ต้องยิงแล้ว
<laughs> ครับปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตครับ
The super hot hot item rare hot.
สวัสดี ครับ Happy New Year to all of us, and I wish all the healthy in your life, and we will bring the success.
โอเค ปีหน้านะคะปีนี้เราจะพยายามเอาแชมป์ให้ได้นะคะท่าเรือนะคะเฮ้ยเฮ้ย
ท่าเรือเอ้ย
ดีค่ะ